ความเป็นผู้หญิงมันก็ต่ำกว่าหมายถึงว่าเขาก็
อาได้ๆ
treat ต่ำกว่าผู้ชายอยู่แล้วเนาะคนบ้านนอกเนาะเป็น major minority
อืมๆ
เพราะเป็นทอมไปอีกจังซี่เออก็
อืม
ยากสาวนี่หนักก็เพียวอยู่
กะเทยนี่รู้สึกว่าสิยอมรับหลายกว่าทอม เพราะว่าทอมนี่สิแบบไปหากันมีแต่สิ
เออ
มีแต่สิแบบผิดกันยากกันตบกันเฮ้ยมึงไกลบ้านกูจั่งซี้
เออแม่นเป็น
เออ
เออจั่งซี้จั่งซั้นเป็นจั่งซั้น
สั่นทอมเป็นสั่น
เออ
แต่กะเทยก็ว้าวมาเลย
แต่กระเทยกระตบกันเด้
ติกะเทยก็ตบกันติแต่มันก็ม่วนแม่น
เออตบ
หนักสุดที่เว้าสู่ฟังเมื่อกี้หนักสุดคือจั่งใดกับการเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
เอาไปสมัครงานบอล
ไปสมัครงานอยู่ร้อยเอ็ดเป็นโรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่ง
เออ
บัดนี้ก็แต่งตัวเลยเดะแล้วก็ใส่อั่นใส่นี่ใส่สูทแล้วก็ใส่เสื้อข้างในแล้วแต่งตัวเรียบร้อยข้างในเสื้อเชิ้ตสีขาวบัดนี้ใส่กระโปรงกระโปรงทรงเอนี่สั้นๆแอบๆนะแล้วบัดนี้ก็ใส่อั่นแล้วบัดนี้ก็ใส่ส้นสูงใส่เข้าไปก็แบบว่าสมัครงานค่ะแล้วก็อั่นจั่งซี้จั่งซี้คุณสมบัติอย่างอื่นได้หมดแล้วก็เขาเจ้าก็เลยถามว่าอั่นหนูเป็นใช่ไหมว่าซั้นก็เลยว่าอ๋อใช่ค่ะหนูเป็นค่ะก็เลยว่าจั่งซี้อ๋อพอดีโรงเรียนพี่ไม่รับแบบนี้นะ
เออ อา
จั่งซี้หนูก็แบบอ้าว
อืม
ทั้งที่เรามี
ใช่
คุณสมบัติแบบครบพร้อมจั่งซี้หนูก็แบบอุ๊ยใจสลายอยู่รู้สึกว่า
เออแล้วก็บ่ได้งานนั้นเลยแม่นบ่คะ
บ่ได้เลยค่ะหว่างจักปีคืนหลังเพียว
กับว่าเออไม่นาน
บ่โดนเดะ6-7 ปีคืนหลังนี่ล่ะค่ะ